สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำยาล้างจานนะคะ จากมะกรูดค่ะ มะกรูดเราใช้ที่ หนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ของไลปอนนะคะ หนึ่งถุงค่ะ ตัวนี้ก็จะมีขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ แล้วเราก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ สาม ลิตรค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำมะกรูดมาล้างให้สะอาดค่ะ จากนั้นก็นำหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ได้มะกรูดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะนำไปต้มด้วยน้ำเปล่า สาม ลิตรค่ะ เติมน้ำเปล่าใส่มะกรูดไป สาม ลิตรค่ะ จากนั้นก็นำมะกรูดไปต้มจนเนื้อมะกรูดนุ่มได้ที่ค่ะ หลังจากที่ต้มมะกรูดเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตั้งพักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็นำมากรองเอาแต่น้ำของมะกรูด ทีนี้เราก็ได้น้ำมะกรูดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะเติมน้ำยาล้างจานไลปอนลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ได้ใช้น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ และผงข้นหรือเกลือนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เติมสีผสมอาหารลงสักหน่อยเพื่อความสวยงามค่ะ จะใส่เป็นสีเหลืองสีเขียวก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ สูตรนี้จะหอมมากนะคะ เพราะว่าได้กลิ่นหอมจากเนื้อของมะกรูดค่ะ เมื่อคนจนเข้ากันแล้ว เราก็กรอกใส่ขวดภาชนะเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ หรือใครจะทิ้งไว้ให้ฟองยุบตัวก่อนค่อยกรอกก็ได้นะคะ น้ำยาล้างจานสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายและประหยัดมากๆค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ